เจมส์บอล
โอเคสวัสดีครับผมตั้ม Auto Lift Tech ครับ
สวัสดีครับ ผมอิง AUTO LIFT TECH ครับ
วันนี้อากาศหนาวๆอากาศเย็น
หนาวมาก
20 องศาอยู่ที่ Auto Lift Tech นะครับ วันนี้เราอยู่กับรถยนต์เป็น
ใช่ Toyota Majesty นะครับเพราะว่า
ครับ แล้ววันนี้
พอดีว่าเราเก็บงานลูกค้าครับเสร็จแล้วลูกค้าเอามาทำทั้งหมดเนี่ย2
ครับ
คันแล้วก็อีก1 คันรอทำอยู่นะครับเราจะมารีวิวแล้วกันเนาะ
ครับ อะไรเต็มมือเลยน้องวันนี้
อันนี้อุปกรณ์ครับคืออย่างนี้ ช่วงนี้ลูกค้า Majesty ป้ายแดงนะครับออกมาแล้วก็มาทำที่ AUTO LIFT TECH ที่เดียวจบ
ใช่
ก็คือเนี่ยมัน2 คันที่จอดอยู่เรารอส่งลูกค้าวันนี้นะครับคือ full wrap
ใช่
full wrap ใสทั้งคู่แล้วก็
ใช่ครับ
full multimedia ทั้งคู่
ใช่ครับ
นะฮะ
วันนี้เราพูดถึงสรรพคุณมันมาเยอะแล้ว วันนี้พี่จะมา
ใช่ เราจะมา test ให้ดู
test สรรพคุณที่เราเคยบอกกันไว้นะครับ เกี่ยวกับตัว
ใช่
wrap ฟิล์มใสของ ATL นะครับ
ใช่ครับ
เดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่คันนี้เลย
กันเลย คันนี้แต่ไม่ต้องตกใจนะครับคันที่เรา
อ่ะ
test เนี่ยคันนี้เป็นรถโชว์ของที่ร้าน
นะครับไม่ใช่รถลูกค้านะแต่ว่า
นะครับ ไม่ใช่รถลูกค้านะ
รถลูกค้าก็จะได้การป้องกันที่แบบ
<laughs> ไม่ ที่แบบนี้เลย ใช่เราต้องบอกว่าเราต้องบอกก่อนงดดราม่า
เห็นไหมครับ จอดนิ่งๆก็มีฝุ่นเกาะนะครับ
<laughs> นี่
ฝุ่นเกาะแบบนี้เนาะทีนี้เนี่ย ถ้าเกิดเป็นสีดำอย่างเงี้ยเนี่ยเราเช็ดรถ
มันจะมีรอยขนแมว
เราเช็ดรถถูกไหมครับ เราเช็ดรถเนี่ย
ใช่
ปึ๊บ มันอาจจะมีรอยขนแมวได้ แต่ คันนี้ wrap ฟิล์มของ ATL เข้าไปแล้ว จะสังเกตเลยว่าผมเช็ดเลย ไม่มีรอยขนแมวเลยนะครับ
ใช่ มาเดี๋ยวน้องถือให้น้องถือให้
แล้วก็ หนักไปกว่านั้นอีกครับ สมมุติว่าเรามีอะไรอย่างเช่นเศษหินหรือว่าเศษแมลงนะครับ ที่ตัวรถผมจินตนาการนี้เป็นแปรงทองเหลืองนะครับ
ใช่
ผมจะขูดไปที่รถนะครับปุ๊บปุ๊บ
ใช่ครับ ขอย้ำนะครับว่าที่เราขูดอยู่นี่รถโชว์ของที่ร้านนะครับไม่ใช่รถลูกค้าเนาะ
เอาไมค์เข้าไปใกล้ยินเสียงไหม
เอาไม้เข้าไปจ่อเลยนะฮะ เห็นไหมมันเป็นเสียงแป้งทองเหลืองอะพี่ตั้ม
ขูดอย่างหนักนะฮะ โอ้โหแล้วสังเกตดูดิครับ
มันคุดคอดคุดคอด
เห็นไหมฮะ ถ้าเกิดไม่ได้รับนี่รอยขนแมว
แน่นอน
โอ้โหขึ้นเต็มไปหมดเลยนะฮะ
อย่าว่าแต่ไม่รับเลยพี่ตั้มรถลูกค้าป้ายแดงออกมาสีดำอ่ะใช่ไหมมันเคลือบแก้วยังเป็นนะ
เนี่ย ใช่ทีนี้เนี่ยคันนี้รับฟิล์มมาแล้วผมถึงก้าวแปรงทองเหลืองขูดนะครับ เสียงดังมากฟังชัด
นี่ ใช่ครับ
ทีนี้เนี่ยสมมุติว่าเราขับรถไปตากแดดน้อง
ใช่มันจะเกิดการ self-healing ตัวเอง
มีแดดมาแล้ว
เปิดก่อน
แดดมาแล้วครับ แดดก็จะให้ความร้อนกับตัวฟิล์มเนาะ
ใช่แล้วมันก็จะ self-healing ใช่ไหม
ใช่ครับ
self-healing ตัวเองเห็นไหมครับเริ่มหายไปแล้วนะฮะที่เป็นรอยริ้วๆเห็นไหมครับ
รอยขนแมวเมื่อกี้นี้
พี่ตั้มเป่าก็ได้
ได้ครับเดี๋ยวพี่ช่วยเป่าให้ดู
โทรศัพท์น้องเข้า
จินตนาการว่านี่มีความร้อนนะครับ ให้กับตัวฟิล์มนะครับ มหัศจรรย์เหลือเกินครับ เห็นไหมครับ รอยขนแมวหายไปแล้ว เมื่อกี้นี้นะครับ ที่ใช้แปรงนี้ขัดนะครับ แค่มีความร้อนจินตนาการว่าเป็นแดดเนาะแดด ให้ความร้อนแดดบ้านเราร้อนอยู่แล้ว แค่นี้เอง รถก็กลับมาฉ่ำวาวเหมือนเดิม
พี่อ่านรับสายให้หน่อย
นะครับ รอยขนแมวหายไปแบบไม่ต้องลุ้นนะครับ นี่ฮะลองมาดูใกล้ๆก็ได้ครับ นี่ ดีมากๆเลยนะครับ เมื่อเรา wrap ฟิล์มใส่ไปแล้วเนี่ยเราสามารถที่จะ ทำความสะอาดรถเราได้อย่างง่ายดายนะครับ นอกเหนือจากนั้นครับผมมีฝุ่นอย่างนี้เราใช้ผ้าเช็ดทำความสะอาดได้เลยนะครับ แล้วก็คุณสมบัติต่อมาที่เราแจ้งกันโดยตลอดนะครับ จินตนาการว่าเป็นเหมือนใบบัวนะครับถ้าฝนตกนะครับนี่
Hydrophobic
เห็นอะไรไหมครับ น้ำไม่เกาะเลยนะครับ
เป็นหยดน้ำนะครับ
เห็นไหมฮะ นั่นหมายความว่าน้ำจะไม่เกาะที่ตัวรถเราเลยนะครับสีของรถเราเลยนะครับ นี่แหละครับทำไมทุกคนถึงเลือกใช้การ wrap ฟิล์มใสของ ATL นะครับ
อันนี้เป็นเทคโนโลยี hydrophobic
ใช่ครับ
หรือเทคโนโลยีใบบัว โอเค นี่นะครับเรียบร้อยเดี๋ยวจะเช็ดให้ดูลูกค้าหลายคนสงสัยว่าแล้วติดฟิล์มไปมันจะเงาไหมเงานะครับ ให้ห่วง
ชำวาวชำวาว
ฉ่ำวาวนะครับฉ่ำวาว นี่ ง่ายๆทำความสะอาดก็ง่ายๆเช็ดเนาะ โอเค แล้วต่อมาเราก็มารีวิวคันต่อไปดีกว่าเพื่อไม่เป็นการเสียเวลา
ได้ได้ได้ ได้
ก็อย่างที่เราบอกนะครับว่า2คันนี้ วาง prop ไว้ตรงนี้แหละ
คันนี้คันสีขาวคันนี้เข้ามาทำอะไรบ้างครับ
คันสีขาวนี้เข้ามาติดฟิล์มกรองแสงครับ wrap ใส่ทั้งคันนะครับ ติด interface Android จอเพดานนะครับ อะไรอีก damp
ครับ
นะครับลำโพงตรงรุ่นอันนี้ตัวแกลน นะครับแล้วก็ วิหลายอย่างคันนี้
คันนี้กำลังรอติดตั้งอยู่เนาะ
เยอะมาก ใช่กำลังรอติดตั้ง
แต่ว่ามีคันที่ติดตั้งไปแล้ว เดี๋ยวพาไปดูอีกคันหนึ่งติดตั้งเรียบร้อยแล้วเข้าไปเทสดูเป็นคันขาวคันนู้น
ใช่ครับ ครับ นี่แล้วคันนี้นะครับติดตั้งเสร็จเรียบร้อยแล้ว
เดี๋ยวให้น้องหญิงขึ้นไป
เดี๋ยวเรากำลังจะคลีนผิวเนาะแล้วก็รอส่งงานลูกค้าคันนี้รับเสร็จแล้วนะครับ
ใช่ครับ
นี่ช่างออกมาทำความสะอาดนะครับ
คันนี้ก็แรปด้วย ใช่ใช่
แต่ว่าเดี๋ยวเราจะพาไปดูในส่วนของชุด interface Android แล้วก็จอเพดาน
ชุด ครับผมชุด Entertainment ในรถนะครับคันนี้ Interface Android จอเพดาน ขนาด 15.6 นิ้วนะครับ นี่ โอ้เดี๋ยวขออนุญาต กำลังเตรียมส่งลูกค้านะครับคันนี้
สตาร์ทรถนะครับ อันนี้เป็นจอเพดานนะครับขนาด
นี่ครับ
15.6 นิ้วนะครับ แล้วคันนี้นะครับได้ติดเป็นชุดลำโพงนะครับของ Hertz นะครับแล้วก็ตู้ sub ของ Audison นะครับที่มี Power Amp ในตัวนะครับ
โอ้ขึ้นมาคันนี้เสียงดีมากเลยน้องหญิง
ใช่
เสียงดีมากๆเลย
อย่างเงี้ยเปิดเป็น interface Android โชว์นะครับ นี่นะครับเป็นระบบ Android นะครับ เดี๋ยวอิงต่อเน็ตแป๊บหนึ่งนี่วิธีการต่อเน็ตเราก็ต่อ Wi-Fi ตามปกติ เลยนะครับอ๋อเดี๋ยวต่อเน็ตก่อน เนี่ยเราก็ต่อ Wi-Fi ตามปกตินะครับ สักครู่นะครับผม เราก็ใส่เข้าไป Auto Lift Tech นี่รหัส Wi-Fi ร้านเรานะครับ 1766 นี่ฮะเราก็ต่อ Wi-Fi นะครับตามปกติเนาะแต่ว่าส่วนใหญ่ถ้าลูกค้าขับรถแล้วสงสัยแล้วผมจะต่อ Wi-Fi ยังไงแล้วก็ใช้วิธีการต่อ Car Wi-Fi Pocket Wi-Fi นะครับหรือว่าแชร์ Hotspot จากมือถือก็ได้นะครับแล้วก็เราก็มาเล่นที่แอปพลิเคชันต่างๆนะครับ ตรงนี้แต่เดี๋ยวอันนี้เดี๋ยวอิงว่าลองฉายจอในส่วนของจอเพดาน
นี่ฮะลองดูจอเพดานครับ นี่ 15.6 นิ้ว แชร์ hotspot
แชร์ hotspot ให้หน่อย
ก็นี่ก็คือจอเพดานขนาด 15.6 นิ้วนะครับ
ใช่ครับ
เรียกได้ว่าใหญ่
ใหญ่โตมโหฬารแล้วก็มีทีวีดิจิตอ่ลนะครับ
ใช ใหญ่เต็มตา
นี่นะครับ
คันนี้มีทีวีดิจิตอลด้วยน้องหญิง
ใช่ครับผม
หารีโมทเจอไหม
<laughs>
หญิงวิชา hotspot ละ
แชร์โอเคครับพี่ นี่ให้เป็นรีโมทนะครับ
คันนี้ติดเป็นชุดทีวีของอ s สุกะด้วยนะครับ ก็คือสามารถรับสัญญาณได้ค่อนข้างเสถียรแล้วก็
ใช่ครับ นี่แล้วเราสามารถจูนช่องนะครับ
สัญญาณดีมากๆเลย
อันนี้เดี๋ยวจูนช่องให้ดูเลย
ใช่ครับ เนี่ยเรา
นี่จูนโชว์สดๆ
นี่เขากำลังจูนสัญญาณทีวีอยู่นะครับ จะรับได้ประมาณถึงเกือบ30ช่องนะ
ช่องวันช่องอมรินทร์ช่องอะไรอีก
คือถ้าเราอยู่รถในกรุงเทพใช้รถในกรุงเทพรถติดๆเงี้ยดูข่าวดูอะไรเงี้ยสะดวกมากๆนะครับ
ดูได้หมดเลยฮะ
ก็คือเป็นกล่องรับสัญญาณทีวีดิจิตอลของอ s สุกะนะครับ
รอคู่นะครับ
ระหว่างที่เขากำลังค้นหาวิทยุเดี๋ยวให้น้องไปลองต่อ YouTube ก็ได้ครับ มันสลับได้ เดี๋ยวเราสลับไปที่ YouTube ก่อน ระหว่างรอจูนขึ้น
ใช่ครับ อันนี้ให้พี่ตั้มแชร์ hotspot มือถือเข้ามานะครับ
แชร์แล้วครับผมเปิด hotspot แล้วนะครับ
รหัส
1234578 ครับ รหัสง่ายๆ Android Android Android
ต่อง่ายนะครับ โอเค1 2 3
อันนี้ง่ายที่สุดเนาะเราแชร์ hotspot จากมือถือแต่ว่าถ้าเพื่อนๆขี้เกียจแชร์ก็สามารถไปซื้อ car Wi-Fi ตามค่ายโทรศัพท์ต่างๆได้นะครับ เข้ามาเสียบที่ชาร์จ ที่จุดบุหรี่นะ มันจะเป็นตัวกระจายสัญญาณ
ครับ
Wi-Fi เหมือนเรามี Wi-Fi อยู่ที่บ้านนะครับ คล้ายๆกับเป็น Air Card นะครับ ก็สะดวกดีนะครับ
ก็เป็น Car Wi-Fi เนาะ Pocket Wi-Fi
แต่มือถือก็ง่าย เดี๋ยวนี้มือถือก็ unlimit กันแล้วเนาะอินเทอร์เน็ต
ใช่ครับ
ใช้เน็ตจากมือถือก็ได้ครับ
หลายๆคนก็กังวลนะครับว่าแบบ ใช้ตัว interface Android เนี่ยใช้จอเดิมมันจะ touch ลื่นไหมสำหรับอิง touch ลื่นไหลนะครับ
ใช่ครับ
เนี่ยลองดู มันเหมือนจอ Android ดีๆตัวหนึ่งเลยนะครับ
เมื่อกี้มันให้อัปเกรด
อันนี้
Play Store เนาะเดี๋ยวเราค่อยอัปเกรดกันก็คือเดี๋ยวให้ลูกค้าล็อกอิน
ให้อัปเกรด Play Store ไม่เป็นไร
Gmail เข้าไปอัปเกรด Play Store นะครับ
เดี๋ยวอิงเล่นให้ดูผ่านโคม
เนี่ยทีวีเสียงทีวีมาละ เสียงทีวีดิจิตอลมาละไม่เป็นไรน้องหญิงลองเปิดทีวีดิจิตอลก็ได้
ร้อนเช่นไรก็ตาม
นะครับซื้อตอน
เมืองไทยเขาบอกมีสองฤดูกาลร้อนมากกับร้อนน้อย
เนี่ยครับ แล้วเราก็เลือกเป็นทีวี list ได้เลยเห็นไหมฮะ
นี่ฮะ list รายการทีวีก็มีประมาณนี้เลยมีมาก
ธรรมชาติที่ให้เรา
30 ช่องเลยครับ
ที่สำคัญโลกภายนอกจะร้อนอย่างไรก็ตาม
นี่ช่องวันนะช่องวันชอบดูช่องวัน
ช่องวันช่อง True นี่ดูละครดูซีรีส์กันได้สะดวกสบายนะครับ
ใช่ครับ
จอเพดานเปิดไฟได้ด้วยนะปิดไฟให้ดู
ใช่ครับ
นี่เปิดไฟได้นะฮะ
นี่ อันนี้เดี๋ยวต้อง login account ของลูกค้าเนาะพี่ตั้มแล้วก็ให้ลูกค้าเนี่ย
ครับ ก็
อัปเดตแอปนะครับคือมันจะมี
ใช่
Play Store ตัวหนึ่งที่ถ้าเกิดลูกค้าอยากได้พวก
ใช่
JOOX อะไรอีก Look TV สามารถโหลดได้หมดเลยนะ
ได้ครับนี่ก็เล่น YouTube เนาะ
อันนี้เนี่ย อันนี้อิงเล่น YouTube ในให้ดูผ่านโคม
อันนี้ผ่านโคมเล่นผ่านโคมได้เลยเนาะ Google Chrome
นี่เล่นแบบว่าไม่ใช่แอปหลักนะ เล่นแบบผ่านโคมนะครับ นี่นะฮะ
โอเคพอหอมปากหอมคอทีนี้เนี่ย
โอเค
คันนี้ชุดลำโพงเป็นยังไงน้องเสียงกระหึ่มมากเลยมีเบสด้วย
ชุดลำโพงนี่เสียงดีมากนะครับตัวนี้ใช้เป็นในส่วนของ ตัวเฮิร์ตนะครับแล้วก็มีเป็นตู้ sub นะครับที่มี power amp ในตัวของ Audison แล้วก็ใส่เป็น processor Milway นะครับนี่ แบบนี้นะครับ โอเค
ลองเพิ่มเสียงนิดนึงน้องอยากให้เพื่อนๆได้ฟังเบสดูนะครับเบสแน่น
ใช่ เดี๋ยวหญิงไปวิ่งมาหยิบอันนี้มา
เบสแน่นมากๆ
อันนี้ไลลาธิดายักษ์นะครับ เดี๋ยวน้องวิ่งไปหยิบอันนี้แป๊บนึง USB
ได้ครับเบสแน่นมากๆฮะ
พี่ตั้มลองกดก่อนนะครับ
อันนี้ก็ดูซีรีส์เนาะผ่าน USB ผ่าน YouTube ได้นะครับ นี่ หรือว่าจะเป็นในส่วนของการนำทางนะครับ นำทางนะครับเราก็มีโทษทีครับเมื่อกี้เรากดออกมา วิธีการเล่นก็ง่ายๆครับกดตัดไปตัดมาเป็นหน้าปกติหรือว่าจะเป็น Android ก็ได้นะครับ ตัวนำทางก็จะเป็น Google Map นะครับแต่ถ้าเกิดเพื่อนๆอยากได้แอปพลิเคชันที่ไม่ต้องใช้อินเทอร์เน็ตเนี่ยก็สามารถดาวน์โหลดเป็นแอปออฟไลน์ได้นะครับ
เนี่ยตั้มเสียบ USB
ได้เลย เนี่ย ตัว GPS นำทางก็จะเป็น Google Map สะดวกมากๆนะครับ
เสียบ USB นะครับพี่ตั้ม อันนี้จะให้ฟังในส่วนของ เพลงนะครับเสียบเล่นกับฟอนต์หลักไปเลยก็ได้
ได้ครับผม
นี่เราจะเลียวๆกันนิดนึงนะฮะ
โอเค
โอเค
โอเค อ่ะอันนี้แผนที่ก่อน
เนี่ยในส่วน
ก็นี่ฮะ
Google Map ระบุพิกัด
ตอนนี้ อยู่ที่บางกะปิครับ Auto Lift Tech นะฮะนี่ครับ
ใช่ 175/1 นะครับ
เร็วมากๆเร็วมากๆนะครับโอเคเนาะป่ะทีนี้เราไปฟังของส่วนของการอัปเกรดเครื่องเสียงดีกว่า
แล้วก็ ปิดประตูนะครับปิดประตูนะครับปิดประตู
ตอนนี้ต้องปิดประตูแล้วนี่ เราเลือกโหมดนะครับให้เป็น USB นะคราวนี้ เราเลือกโหมดให้เป็น USB โอเค เน้นตอนนี้เน้นเสียงเลย
อันนี้นะครับ
When I'm feeling small, when it's cold outside, I don't know who I should believe.
อันนี้นะครับเราจูนเสียงเนี่ยของตัวมิวเองนะครับ
When I needed someone special
ให้มิติของเสียงเนี่ยไปอยู่ตรงนี้ นะครับเพราะว่าลูกค้าบอกว่า
ใช่
ขอเน้นตรงคนนั่งด้านหลังนะครับเราจึงจูนเนี่ยเสียงเนี่ย เข้าไปให้มันอยู่ตรงนี้เหมือนเวทีเสียงเนี่ยจะอยู่ตรงด้านนี้ นะครับผม
คือความพิเศษของเจ้า processor Miway เนี่ยมันสามารถเลือกจูนเวทีเสียงได้นะครับบางคนเน้นที่คนขับก็จูนให้เวทีเสียงอยู่ข้างหน้านะครับคนขับอยู่ตรงนี้นะครับ
ใช่ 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 ใช่ครับเอาง่ายๆว่าตามใจลูกค้า
ใช่
นะครับ
ค่อนข้างดีใช้คอมพิวเตอร์จูน
ใช่ฮะ
ลองเปลี่ยนเพลงบ้าง
ต้องเปลี่ยนเพลงนะครับ
ขอแนวแบบ
จะเอาแบบตึ๊บๆอ่ะ
ตึบๆหน่อยสิน้อง
เราอยากโชว์ power amp เรามากเลย
ความใส
ไม่ใช่ <laughs> ตู้ซับนะครับของเรา
โอ้โหนี่ใสมาก
ได้ยินนะฮะทุกรายละเอียดนะครับ โฟลเดอร์ต่างๆร้อยหนึ่งนะครับ เพลงเยอะนิดนึง
เสียงไวโอลินนี่
สุดๆอ่ะ
แทบหลับแทบหลับ
แทบหลับ
เพราะจนแทบหลับ
<laughs>
เอาลูกทุ่งบ้าง
ดู เอาเพลงอะไรอ่ะ ธิดาพระสิ้นไหม
ลองสักเพลงสิน้อง
นึงหาอยากหาเพลงแบบ อะไรนะ เนี่ยได้ยินเสียงเบสไหมครับเสียงซับ
เบสกระหึ่มมาก
กระหึ่มนะครับ ข้างหลังอ่ะน่าจะแบบฟังเพราะเราเพราะเวทีเสียงเราจูนไปข้างหลังนะครับ
ใช่
สวัสดีครับ พี่ดีเจใจดี
พี่ดีเจใจดี
ผมมีเรื่องขอความช่วยเหลือจากพี่ครับ
นะครับ แล้วก็ติดฟิล์มใสกันรอยภายในด้วยนะ
อ่ะโอเค
เนี่ย
แฟนผมหายจากบ้านไป
ตรงเนี้ย เสี่ยงต่อการเป็นรอยสมมุติว่านั่งอยู่เก็บกุญแจเก็บขูดนู่นนั่นนี่นู่น
ผมออกตามหาที่ไหนก็ไม่เจอ
นี่นะครับตรงนี้
รายการ
นะครับเปิดแอร์ก็ได้นะเนี่ย
พี่ช่วยผมด้วยนะครับ
เนี่ยครับ นี่ฮะคือเราติดแล้วนะครับอันนี้เราติดแล้ว
เมื่อกี้ภายนอกไปแล้วตอนนี้ภายในบ้าง
นี่ ไม่ต้องกลัวเป็นรอยนะครับไม่ต้องกลัวรถคุณเป็นรอย
วอนพี่ดีเจ
นะครับ เสียงพี่ก๊อตนะครับพี่ก๊อต
ถ้อยคำคำนี
เสียง้ใสกิ้งอ่ะ
ประกาศให้ที ทุกนาทีผมนี้เจียหน้า
โอเค ปะ เดี๋ยวต้องเอาคันนี้เก็บงานต้องส่ง
โอเค
ลูกค้าเที่ยงนะครับ
เสียงดีประดุจพี่ก๊อตมาร้องต่อหน้า
ใช่ครับแล้วเดี๋ยวน้องฝากพี่ตั้มไปกับคันอีกคันหนึ่งแล้วกัน
ไปต่อ ได้ครับได้ครับ
อันนี้เหมือนพี่ก๊อตมาอยู่ในรถนะครับก๊อตจักรพันธ์
นี่ไปคัน
โอเคดับรถแล้ว
เชิญเลยครับอันนี้คันขาวเนาะคันขาวนี้เดี๋ยวให้เขาเก็บงานเรื่องความสะอาดนิดนึงก่อนส่งนะครับ
ไอ้เนี่ยพี่ตั้มเฟียวีทำไรพี่เฟียวีทำไร
และ ก่อนจะไปคันดำเดี๋ยวเรามาดูฝั่งนี้ก่อน ตอนนี้ช่างก็เห็นผ้าปูแบบนี้นะครับ
พี่อาจให้เด็กเก็บคันนี้เลยครับ
เห็นผ้าปูแบบนี้ก็คือเราติดตั้งกล้องรอบคันนะครับของ Data System เป็นตัว 360 องศารุ่น Victor HD นะครับคันนี้กำลังจูนเลยติดตั้งกล้องเสร็จแล้วนะครับเดี๋ยวกำลังจะจูนภาพนะครับเดี๋ยวให้ดูก่อนว่าติดตั้งเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวเชิญมาใกล้ๆแล้วพี่ก้าตรงนี้จะเป็นกล้องหน้าครับติดเข้าไปแล้วนะครับ กล้องรอบคันเนี่ยก็คือมีการติดกล้องทั้งหมด4ตัวเข้าไปนะครับจะเป็นหน้าหลังแล้วก็ซ้ายขวานะครับ แล้วก็จะ generate ภาพออกมารอบคันเลยนะครับอันนี้กล้องหน้าติดเสร็จแล้วเนาะ built-in เลยนะครับแล้วดูกล้องด้านซ้ายบ้างครับนี่นะครับถ้าไม่ชี้ดูนี่อาจจะมองไม่เห็นเนาะเนียนมากตรงนี้ นี่นะครับ ติดเรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็เดี๋ยวดูภายในแอบดูภายในนิดนึงนะครับ เดี๋ยวพี่ก้าเข้าไปเลยครับเดี๋ยวผมเข้าไป เอาไว้เป็นความรู้สำหรับเพื่อนๆนะครับเนี่ยเมื่อเราติดตั้งกล้องเสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวพี่ก้าปิดประตูนิดนึงครับ ได้ครับยังไม่ขยับครับผม ก็หลังจากติดตั้งเสร็จแล้วนะครับมันก็จะเป็นหน้าตาประมาณนี้จะเห็นว่าภาพเนี่ยยังไม่ตรงอยู่นะครับทีนี้เนี่ย ก็จะต้องมีการปรับจูนนะครับโดยการใช้รีโมทตรงนี้นะครับในการปรับจูนนะครับเดี๋ยวช่างเขาก็จะปรับจูนให้นะครับแล้วภาพก็จะออกมาสวยมากๆนะครับตัวนี้เป็นกล้องรอบคันนะครับ นี่นะครับสังเกตดูนะครับอันนี้จะเป็นผ้าที่เราวางไปนะครับ อันนี้จะเป็นมุม bird view นะครับเหมือนมองเข้าไปที่ตัวรถนะครับแต่จะถูกปรับจูนออกมาแล้วภาพจะสวยงามมากนะครับอันนี้จะเป็นกล้องหน้านะครับ นี่กล้องรอบคันนะครับคันนี้เป็น CRV G5 นะครับ โอเคเดี๋ยวให้เขาปรับจูนก่อนเนาะ มาต่อที่คันนี้ครับพี่ก้า Majesty คันนี้ลูกค้า นัดรับวันนี้นะครับคันนี้ติดตั้งอะไรบ้างจะติดตั้งเป็นชุด interface Android นะครับแล้วก็จอเพดานนะครับ 15.6 นิ้วเช่นกันแล้วก็มี damp เก็บเสียงนะครับทั้งคันนะครับ damp เป็นเซตใหญ่เลยนะครับ แล้วก็ wrap ฟิล์มใสกันรอย full wrap อีกเหมือนกันนะครับ คันนี้ wrap เสร็จแล้วนะครับแล้วก็เราทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วพร้อมส่งแล้ว แล้วก็มีประตูดูดนี่ คันนี้ติดตั้งประตูดูดด้วยนะครับ เดี๋ยวผมปิดแบบธรรมดาให้เพื่อนๆดูก่อน อันนี้คือปิดแบบธรรมดา แต่ถ้าเราติดตั้งประตูดูดไปแล้วนะครับเราแค่ปล่อยมือ เห็นไหมฮะประตูจะดูดเข้าไปแบบนี้ นี่ผมปล่อยมือนะครับ นี่เหมือนเทคโนโลยีในรถยุโรปนะครับ โอเค คันนี้ก็ติดฟิล์มภายในเช่นกันนะครับมีจอเพดานเหมือนกันเนาะนี่ ติดตั้งเสร็จไปแล้วคันนี้เบาะสีครีมด้วยนะครับจอเพดานก็สีครีมด้วยทำให้ดูแบบ เนียนไปกับตัวรถเลยนะครับ โอเคคันนี้ก็ อ๋อคันนี้มีพรมด้วยครับพรมเป็นพรมตรงรุ่นนะครับเข้ารูปนะครับของ Majesty โดยเฉพาะนะครับตัดเข้ามาเข้ารูปเลยนะครับลองสังเกตดูเดี๋ยวผมไปเปิดแสงให้เห็นฝั่งนู้นนะครับ โอเค ก็ติดพรมเข้าไปละบางคนอาจจะไม่ชอบพรมที่รถเขาให้มามันเป็นกำมะหยี่เนาะมันอาจจะแบบทำความสะอาดยากเนาะมันดักฝุ่นไว้แต่พรมแบบนี้สามารถเช็ดทำความสะอาดได้ง่ายนะครับ โอเควันนี้ <laughs> อากาศหนาวนิดนึง ก็หากลูกค้าสนใจงานติดตั้งแบบนี้นะครับก็สามารถติดต่อเข้ามาได้ที่ Auto Lift Tech นะครับไม่ว่าจะเป็นช่องทาง Facebook YouTube หรือว่าโทรตรงก็ยินดีต้อนรับทุกคนนะครับ ก็คันนี้ก็เดี๋ยวจะทำความสะอาดแล้วเดี๋ยวส่งลูกค้าละเหลือเก็บงานเรื่องความสะอาดนะครับ ก็ ฝากไว้หน่อยนะครับสำหรับ Auto Lift Tech ขอบคุณมากครับที่รับชมรีวิววันนี้ขอบคุณมากครับ